เออสวัสดีครับ
ก็กราบสวัสดีครับผมช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น มายคราฟสร้างบ้านกับปลาไหลก้าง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 
ไม่แข่งครับไม่แข่ง
วันนี้ก้าง ปลาไหลก้าง วันนี้ปลาไหล วันนี้เรามาสร้างบ้านกันนะ
อ๋อ
หาที่ยังอ่ะไม่ต้องหา
อันนี้ตรงนี้แหละ
ตรงไหนตรงนี้นะ
เออ
อืมจำเลย
อย่าทำก่อน เราต้องมีกติกาสิ
เออเราต้องมีกติกา
สร้างบ้านด้วยไม้เท่านั้น
คือเวลาสร้างบ้าน
สร้างบ้าน
ด้วยไม้
เท่านั้น
ด้วยไม้
โอเคพื้นก็ต้องเป็นพื้นพื้นเอาบล็อกอะไรก็ได้
นะ
เออ
แต่เราสร้างบ้านด้วยไม้กันนะครับผู้ชมคือกติกานะครับอากติกาคือเราห้ามเลี้ยงสัตว์ ได้ไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตกแต่งกันนอกได้
ตกแต่งข้างนอกได้
โอเคนะอ่ะแล้วเราจะมาเวียนทำไม
นะ โอ้แล้วเราจะเริ่มสร้างกันเลยไหม
ก็จ้างเลยดิแต่ผมขอขอปรับไม่ไม่เออปรับให้มีเสียงเลย
โอเค เออเดี๋ยวผมก็ต้องให้มีอุ้ยอะไรวะแล้วผมต้องให้มีอุปกรณ์กันก่อนนะครับโอเค
โอเคครับแยก
โอเคผมก็จะเอาพื้นแบบนี้ครับขุดเลยนะครับผู้ชม ขุดนะครับเฮ้ยไม่ใช่ ปลาไหลก้างก็ผมชอบเป็นสีนี้นะครับนะผู้ชมก็เราขุดกันนะครับอืมขุดต่อไป
เดี๋ยว โอเค
นี่
อ่า
แล้วผมขุดแล้วก็ผมก็จะให้มันวางนะครับฟีชิวัน
พอดีว่า นัตพลตอนนั้นไม่มาครับก็เลย
อ่า
ก็เลยตับเอ้ยนัตพลเขาป่วย ก็ป่วยแล้วจึงเอ้ยมือไอ้นู้ก็ก็ไม่ว่างก็เลยก็เลยคลิปนั้นก็ตัดจบไปอย่าง
อย่างไร้ร่องรอย
อี พีสอง ไม่มา
ผมไม่ได้ป่วยนะผมไม่ว่าง
ก็เลยที่ที่โรงเรียนเออผม
นะตอนนี้ก็เราต้องขุดให้ด่วนนะครับ
ใช่ใช่
อืม
ไอ้เวลาแก้ไอ้เวลาแก้
เราไม่รู้ว่าไหนนากาแล้ว
ไอ้เวลาแก้ยี่สิบนาทีเท่านั้น
ยี่สิบนาทีนะ
แต่เพื่อไม่ไม่เวลานานเกินไปเราจะตัดคลิปตอนที่ว่าต้องสร้างนาน
นะ
อย่างเช่นตอนสร้างพื้น
เหมือนว่าตอนตกแต่ง
ไม่ตอนสร้างพื้นแบบนี้
ทำพื้น แต่
แต่ผมก็ต้องขอตัดคลิปก่อนนะครับเพราะมันสร้างพื้น
เหรอ นะ ผมต้องสร้างพื้นตั้งนานนะครับขอตัดคลิปนะครับสามสองโอเคนะครับผู้ชมก็ผมมา วาง อันนี้กันนะครับนี่
กินสปอนเซอร์ไหม
เออ มันไม่ค่อยเท่านะครับผู้ชมมันไม่เท่า เอ้ยสามสามโอเคพอดีเลย แล้วก็วาง วันนี้ แล้วก็แบบนี้เดี๋ยวผมปรับหัวเช้าให้เอาปลาไหลก้างปรับให้หน่อย ปรับหัวเช้าเองเลย
ได้ได้
นะ
ก็ตอนนี้ครับเราก็สร้างพื้นเสร็จแล้วนะครับนี่หน้าตาแบบนี้
ตอนนี้ นี่ โอเค
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม
อืม แล้วก็เราก็จะวาง
โอเค
ไม้ แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอความไม่ไม่ไม่เป็นกลาง
และจากนั้น แล้วก็เรา
ตอน
จะมาวางกระจกกันนะครับ
อ้าว
บ้านสวยไม่สวยก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า เรานี่แหละก็มีกติกาแล้วนะครับ นะ
เออปักตรงนี้
ต้องสร้างเป็นไม้ เฮ้ยไม้เหรอ แต่ว่าเรานำไปสร้างเป็นบล็อกโอเค
แล้วก็
เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่นะ โอเค ผมก็เปลี่ยน เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องเอาไม้มานะครับ
ทำเป็นมุมดีกว่า
นี่ เอาทำแบบไหนก็ได้สวย แล้วก็เราจะเอาไม้มา เป็นแบบนี้
ก็ มาทำตรงนี้
แล้วก็วางแบบส
ทุกคูนก็
งๆมา
สงสัยใช่ไหมว่าผมทำตรงนี้ทำไม
นี่ เออ
ผมก็จะมาทำเป็น
ก็เราก็ทุบ
ระเบียง ระเบียงระเบียงใช่ไหม
ผู้ชมครับต้องฟังผมด้วย แล้วก็ปลาไหลก้างด้วยนะครับ ผู้ชมอย่าลำว่าผมมีสร้างระเบียงอะไรแบบนั้น
ทำอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่นะครับ อันนั้นปลาไหลก้างแต่งเองนะครับ ขอพูด เอ
แต่
อ แป๊บหนึ่งผู้ชม
อ่าโอเคสร้างได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมดูก่อนโอเค นี่ แล้วก็เราเอาใบไม้วาง ใบไม้ที่เราใช้คือใบไม้แบบนี้
ทำไมใช้ไม้นรกล่ะ
นี่ บอกแล้วว่าใช้อะไรก็ได้แบบให้เป็นไม้
ใช่ใช่
นะ โอเค แล้วก็ทำไปแบบนี้
โอเค
ขุดไป ปึ๊บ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 
เออ
ด่วนเลย
แล้วก็เราเอาไม้ขาวสำหรับผมคือไม้ขาวสวยที่สุด
สวยที่สุดในโลกอันดับหนึ่ง เออ
ลืมบอกไปนะครับคุณนะกับคุณ
อะไรเหรอครับ
คือเราหลังคาเราบล็อกอะไรก็ได้
อ๋อ หลังคาเราเอาบล็อกอะไรก็ได้ ได้ครับได้ครับ
ตามตามแค่ชั้นเดียวนะครับ
เอาแค่ชั้นเดียวนะ
เออ
ได้ได้ เดี๋ยวผมทำ ทำให้ อันนี้ไม่ใช่โลกของผมนะครับ โลกของปลาไหลก้างนะครับ เราต้องมีกติกาด้วยนะครับ เราเป็นผู้ดีต้องมีกติกานะครับ
ห้ามแหกกฎนะ
ห้ามแหกกฎนะครับ
ตามชีวิตจริงก็อย่าแหกนะครับ
เออ มันก็จะผิดนะครับ เราก็ใช้ใบไม้มาก็แบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีปลาไหลก้างข้างนอกบริเวณรอบบ้านเราสามารถปลูกต้นไม้ได้หรอใช่ไหม
โอเค ได้เลยจัดไป
ได้ครับก็ผมก็จัดไปนะครับ อย่ารีรอ
ก็ ตรงนี้ก็เราทำเป็นโต๊ะโซฟาครับ
อืม ตรงนี้เราก็มาทำปึ๊บ
แล้วก็เอา แล้วก็เราเอา
นี่แล้วก็
เอาแบบนี้มา
ฟึบ
ก็
ฟึบ
วาง
ฟึบ ตรงนี้ก็เป็น
วางนี่นี่คือสไตล์ผมนะครับทุกคนอย่าว่านะ
ขุด บล็อก บล็อกแบบนี้แบบนี้แบบ
โอเค แล้วก็ทีนี้ก็
นี้แบบนี้สลับกันไปนะครับผู้ชม
เราก็มาตรงนี้
แล้วก็สลับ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 หลับหลับหลับเดี๋ยวผมขอตัดนะครับให้มันสลับไป
เรามาลงตรง
นี่นะครับผู้ชมผมก็ปิดหลังคาแบบสไตล์ใหม่แล้วนะครับแล้วก็ข้างบนผมก็จะปลูกต้นไม้เบิร์นบ้านนะครับผมก็หา
ว่าจะใช้บล็อกนะก่อน
ต้นไม้มาก่อนนะครับต้นไม้ไหนที่ว่าผมชอบนะครับ
ก็ผมก็สร้างผนังเสร็จแล้ว
อ๋อ
เออ
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ทำตรงนี้นะครับ
อื ม
ทำตรงนี้แบบนี้แล้วก็เราเอากระจกล้อมแบบนี้
โบนมิล แล้วก็ปุ๊บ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 
เดี๋ยวขอหากระจกแผ่นแล้วก็กระจกธรรมดาก่อน
มันดูแล้วมัน มันก็เป็นบ้านรุ่นแบบไม้
โอเค
นี้นะครับบ้านผมโอ้โห ดูดีนะครับผู้ชม
นี้ออก ขอทุบนี้ออก
แล้วก็รอบๆนี้ผมก็ทำใบไม้กันให้หมดนะครับ ผมขอตั้งไปเลยนะครับใบไม้
เออดูสวย
แล้วก็เดี๋ยวผมก็วางหน้าต่างนะครับ
โอเคดูสวยขึ้น
นี่ วางหน้าต่างให้มันดูสไตล์แบบว่าบ้านบ้าน
โมเดิร์น
เป็นเออโมเดิร์นมีหน้าต่างเออก็ลืมไปอีกแล้ว
นี้ก่อนเราก็
เดี๋ยวผมขี้เกียจเลื่อนกล้องไปมาก็ขอตั้งตรงนั้นแล้วกันกล้องอ๋อปุ๊บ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 นำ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 
ตรงนี้ไม่ทำแล้วกัน
นี่นะครับผู้ชมอือหือลองดูนี่นะครับบ้านผมก็เป็นสไตล์แบบนี้เป็นสไตล์ไม้อาจเป็นสไตล์ที่ผู้ชมไม่เคยเห็นในชีวิตจริงนะครับเดี๋ยวเปิดดู
อะไรแล้ว
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราลองมาวางไฟก่อนก่อนนะครับก็เอาโอเคแล้วก็ผมก็ทำแบบไฟแบบแบบนี้นะครับผู้ชม
ไม่เอา เอาไป ก็ได้ อะไรบลูบลูครับ
เนี่ย แล้วก็ ตรงนี้ปึ๊บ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 โชก
ดูสมูทมา
โชกชึบอ่าไหนไหนไหนชึบชึบโอเค
ก็ทำสีแต่
แล้วก็ตรงนี้
ผมชอบทำสีอ่อนๆนะครับ
ตรงนี้ต้องเอาไฟแบบนี้มา
เตรียมทำเป็น
โอเคเราก็ปึ๊บฟึบฟึบฟึบ อ่าไว้หนึ่งไว้
โอ้บ้าน
ไว้อ่านี้
เดี๋ยวผมไปดูบ้านนะสักคนก่อนนะครับว่าดูสวยไหมโอ้โหปลูกต้นไม้กันหมดเลย
นี่นะครับ หนึ่งชึบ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  โอเคแล้วก็ไว้หนึ่งหนึ่งโอเค นี่นะครับผู้ชม
ก็ดูสวยดีนะครับไป
ปลาไหลก้ามาดูบ้านเราเหรออ๋อสวยนะ
อ่า
ให้คนโหวตนะเราไม่ต้องบอกนะ
ใช่
ให้แค่คนโหวตนะครับ
เจ้าเจ้าหน้าตะปนหนึ่งเจ้าปลาไหลเจ้าผมก็สองแต่เจ้าทั้งสองคนป้าก็สามเจ้าสองคน
ปลาไหลก้าง นะ ถ้าปลาไหลก้างสองถ้าผมหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถ้าว่าสามคือว่าสวยทั้งสองหลัง
ก็
นะ นี่ สวยไหมนะครับผู้ชม บ้านปลาไหลก้างก็ทำหลังคา บ้านผมจะทำทำแบบไหนดี บ้านผมน่าจะไม่ต้องทำแค่เราไป ทำข้างในกันดีกว่า
บ้านคุณอีกแล้วเหรอ
เอออันนี้ดูที่ผมทำคลิปไปประมาณเก้านาทีแล้วนะครับ
แล้วบ้านนอกด้วยอ่ะ ของผมสิบสองนาทีแล้ว
ผมก็มาพร้อมเตียงกันนะครับเตียงที่หาสีไหนยากที่สุดเรา ผมเอาสีน้ำเงินดีกว่ามันดูสไตล์แบบว่ารุ่นนี้นะครับ นี่เตียงแล้วก็เราวาง ฟึบฟึบ ดอกไม้ปลูกทั้งหน่อยแล้วก็ ตรงนี้ทุกคราฟอะไรหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเอามานะครับ
เดี๋ยวผม
โอเคนี่ผมก็ได้อุปกรณ์ตรงนี้เตา นี่แล้วก็ตรงนี้หนังสือ หนังสือไว้อ่านแล้วก็หนังสือตรงนี้ก็เป็น เอนชาร์ตนี่แล้วก็ กล่อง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 เปิดได้โอเคครับ
เรียกเลย
แล้วก็ ตรงนี้เราวางสมุด เดี๋ยวเราก็จะมาวางอะไรดีเดี๋ยวนึกก่อนเราก็มาวางไอ้นี้กันแล้วก็ นี่ ฟุบฟุบ โชกโชกสองอันโชก อ่านี่นะครับ
โอเคท่านผู้ชม ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมก็ต้องมาวางนั่งวางกระจกแบบว่าน่าสไตล์
นี่
บ้านหลังนี้ ขอตัดตัดก่อนนะ
บ้านผมมีระฆังด้วยนะครับ
เดี๋ยวเวลามันสั้น
แบบระฆังที่ว่าสไตล์ใหม่อ่าของปลาไหลก้างที่ว่าทำคลิปอยู่ประมาณกี่นาทีแล้วครับ
ตอนนี้ก็สิบสี่นาทีแล้ว
ของผมสิบนาทีสามสิบสองวินะครับ นี่ของผมมีระฆังด้วยนะครับ ระฆังเวลาใครมาเออเด็กชายนะตะพลไปไหนโอ้โห โอ้โหหน่อยแล้วก็ผมก็เชิญออกมานะครับบ้านผมก็จะเป็นรุ่นแบบนี้ตรงนี้ก็ทำเป็น ใบไม้ นะ แล้วก็จะล้อมด้วย ขนแกะ
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็
โอเค
เราก็สร้างไปเลยนะ
ปุ๊บปุ๊บ นะ
แบบแน่นดู
ก็บ้านผมก็เสร็จ เสร็จแล้ว
บ้านผมก็ยังไม่
ไม่เสร็จทีเดี๋ยวผมต้องรอปลาไหลก้างนะครับบ้านผมก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวข้างนอกตกแต่งต่อโดยตอนตอนเข้า
นะ เออเริ่มข้างนอกโอคอภัยผู้ชมครับเกือบเกือบ ดีนะที่ผมไม่ตัดคลิปนะปลาไหลก้างบอกว่าข้างนอกโอ้โหผมก็ลืมไปเองเลยนะครับ สุดยอดแห่งการลืมนะครับความจำ ความจำลืมอีทำอะไรข้างนอกด้วยเหรอแหลงเมื่อกี้ไอ้พูดไปเมื่อกี้แต่ว่าเอาเกือบจะตัดคลิปไปแล้วโอ้ยปลาไหลก้างหน้าชนเอาเลยเมื่อกี้ทั้งโป๊ะเลย
อ๋อ เดี๋ยวไม่
เจ็บไหม
ไม่อะเพราะ
เพราะถ้าเจ็บต้องไปโรงพยาบาลนะ
สีอัญญาหลังคาแดง
เออใช่เพราะว่าเจ็บหนักเลยแหละกระทบถึงสมองเลยแหละ โอ้โห ชีวิตจริงน่าจะไม่มีบุญ ชีวิตจริงมันก็จะมีปุ๋ยนะครับแต่ว่าจะประมาณวันสองวันกว่าจะโตแต่อันนี้ประมาณหนึ่งวิสองวิก็โตแล้วนะครับโอ้โห ชนหน้าป่าไหลก้างโอ้โหแบบว่านี่เลยถ้าเป็นชีวิตจริงมันก็จะล้มมา
ก็ผมสร้างอันนี้ก่อนนะครับส่วนฝ่าไว้
นะ
เราเลยนั่งแต่ว่าผมจินตนาการว่าป้านั่งได้แต่ความจริงนั่งไม่ได้
ตรงนี้นี่ บ้านผม นี่ก็ผมก็จินตนาการ
ผมไม่มัดเฟอร์นิเจอร์ครับแต่ว่าลืมใส่หรือแต่ว่า
เออเฟอร์นิเจอร์เราอย่าใส่เผื่อจะเป็นอะไรแปลกๆประหลาดนะ เดี๋ยวผมต้องเอาไฟมาตั้งเหมือน สิบสองนาทีแล้วของเรา
ขั้น ของเขา
หาไฟก่อน
เกือบเกือบยี่สิบละ
หาไฟไฟอยู่ไหนเอ่ย ไฟมาแล้ว แล้วก็เราจินตนาการ เหมือนบ้านเรา ตั้งเข็มกินกันนะเฮ้ยเอ้ยทำไม่ได้ว่ะ
นี่แล้วก็
อึ๊บ
เราก็จินตนาการเป็นตู้เย็นแล้วกัน
ชบโชะ เออบ้านบ้านอ่าเพื่อนเรามีปลาอะไรก็มีเฟอร์นิเจอร์ของผมก็เป็นลักษณะอย่างนี้ นะ อืมมันก็สวยวางงา
แล้วคุณไปทำเฟอร์นิเจอร์แบบจำลองเหรอ
ไม่เลยเราไม่อยากทำเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวเราต้องทำ คาไกนี่เราจะวางปุ่มในโต๊ะ
โอเคได้แล้ว
เสร็จยัง
ยัง ผมว่า
ถ้าเสร็จบอกผมว่าตั้งนานนะแหละกว่าจะเสร็จเรา
ใช่ แล้วคุณล่ะ
ก็เหมือนกันเลย
ไม่เสร็จ
เออเหมือน
แล้วจะถามผมทำไม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้องถามก่อน
อ๋อ
นี่เตาแก๊สก็มีอันนี้ด้วย แล้วก็บ้านเราจะมีปุ่ม
ก็ทำแบบนี้ เอ๊ะสลับกันดีกว่า
ปุ่มแบบตรงนี้ ชึบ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 
นี่ผมจินตนางาม
โชะโชะโชะ
ก็เราตกแต่งด้วย เก็บดอก
แล้วครั้งนี้ทุบไปก่อนนะครับโชะแล้วก็ฟึบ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 อืม
เดี๋ยวผมขอสกิปตอนไปที่ผมรวมบางเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้วก็เรามารีวิว
ชึบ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 โอเคนี่นะครับก็ผมต้องทุบไอ้พวกนี้ก่อน ตรงนี้จะทำเป็นที่ล้างมือ นะ ทำเป็นที่ล้างมือนี้แล้วก็อันนี้มาแล้วก็อันนี้แล้วก็เราทำตู้เย็นก็พอ ไหนไหนไหนแล้วไหนเราอยู่ไหน เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอหาก่อน นี่นะครับผู้ชมปึ๊บอ๋อแล้วก็ตู้เย็นนะครับเราต้องเอาบล็อกมาแล้วก็ เอาประตูมาเนี่ยมันจะเหมือนตู้เย็นนะครับผู้ชม ไหนอ่ะ เออปลาไหลก้าทำยังไงตู้เย็นเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ
ทำง่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แข่งเรื่องเลย